I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out.
สวัสดีขอยพี่น้องตังไลจ้าเอจ้าเอทำไมมืดจังเลยนะคะ นี่มืดแต๊ๆเลย ตอนนี้จะออกเดินทางอีกแล้วนะคะ ตื่นตั้งแต่ตีห้านะคะ ตื่นตั้งแต่ตีห้าเพื่อจะไปเที่ยวดอยเหมยเชียงตุงนะไปกลับนะคะ ไม่ได้ไปเจอสาวๆเนอะไปกลับนะคะ ก็ตอนนี้จะได้หกโมงแล้วแต่ยังไม่สว่างนะคะ ดูเอานะคะ ประมาณนี้ท้องฟ้า ไก่ก็ยังขันอยู่เนอะก็หกโมงเช้าแล้วก็ยังยังไม่เช้านะคะ <laughs> อ่า ลุยเลยค่ะ น้องกิ่งน้องเอ เจ๊หอมพี่เคยนันหลาน แล้วก็มีสาวน้องชาย แล้วก็มีสาวถวยคำนะคะ อ่า มีกี่คนยังไม่รู้ เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ โอ้โห วันนี้คือเหมารถตู้สามเหลาค่ะ <laughs> นั่งฟรีนะคะ <laughs> คือไม่เอารถที่บ้านไปนะคะ เอารถตู้เล็กที่มีที่สามเหลานะคะ น่าจะไม่ น่าจะคันที่ติดโลโก้หรือไม่ติดโลโก้ไม่รู้ไม่แน่ใจนะคะ คันที่เข้าได้ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง คนนะคะ จะเอาอันนั้นไปนะคะ ก็เอ่อคนเยอะก็เลยแบบมันไม่เข้านะคะ เอากระบะเอารถที่บ้านไปอย่างเงี้ยมันจะไม่เข้าก็เลยเอารถตู้ไปนะคะ แล้วก็จะมีคนขับแน่นอนเลยนะคะ ไปเจอกันอีกทีนึงนะคะ ไปกินข้าวที่บ้านเจ๊หอมนะคะ ยังไม่ได้กินเลยค่ะ ตื่นมาทำอะไรเอ่ย <laughs> ไปค่ะ มืดมากนะคะนี่ <laughs> ไม่ใช่มาส่องกบเนอะมาทำอะไรไม่รู้นะกะซ้ออยู่ดีล้างระเคิงอ่ะ ต้องเปิดบ้านออกบ้านค่ะ ไปเจอกัน ไม่รู้ว่าน้องกิ่งน้องเอเขาเตรียมพร้อมกันหรือยังนะคะ ถนนตอนหกโมงนะคะ ยังไม่สว่างแต่ทุกบ้านก็ยังเปิดไฟเนาะนี่นะคะ ตอนนี้คนสวยทั้งสองก็ออกมาแล้วนะคะ เตรียมตัวพร้อมเลยนะคะ
พร้อมไหมคะสวยไหมคะพร้อมไหม
พร้อมไหมคะ <laughs> พร้อมไหมคะ สวยไหมคะ ตอบมาเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปอ่านเองนะ
พร้อมค่ะดูหุ่นค่ะ ดูหุ่นดิฉัน
โอ้ ยหูน้องกิ่งนี่พร้อมอยู่แล้ว
โอ้โห
สู้น้องเอไม่ได้
ฉันไม่อยากสู้กับมันหรอกค่ะ
<laughs> ดีเกิน ดีเกิน
ฉันไม่อยากสู้กับมันค่ะ
อันนี้เขาอุดมสมบูรณ์ไม่เคยอดอยากข้าวไม่เคย
เออ ฉันไม่อยากเหมือนทอ
เขาเขาไม่เคยทำร้ายตัวเองด้วยการที่ไม่แดกข้าว
ฉันไม่อยากเหมือนทอไปไกล
นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะ เช้าๆก็
ๆวันนี้นี่ลุคเกาหลีนะคะ
ลุคเกาหลีหรือจีนไม่รู้นะคะหน้าตาออกอะไรไม่รู้
เกาหลีนะคะ หน้าตานี่ หน้าตานี่จะออกจีนเหรอเกาหลีก็พิมพ์มานะคะ
เขาน่าจะจีนน่าจะจีนเยอะน่าจะจีนเยอะนะ
พอเรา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 หน้าตาจีนอยู่แล้ว
น่าจะจีนเยอะมากกว่า
เข้าโซนจีนมากกว่า
อย่าอย่าถ่ายตรงเขาถ่ายแค่นี้ก็พอแล้วขามันจะได้ดูเล็ก
เออ โอ้โห
ถ่ายตรงขาด้วยมันจะดูใหญ่
อย่าทำเอ่ออันนั้นเลย ก็กินจากกล้วยกับอันนี้นะคะ ตอนนี้รถตู้ก็มาแล้วแต่
เขาเรียกว่าปลาต้องกูไม่แต่กล้วย
เจ็ดโมง เรียกชินเรียกบ่อยจนชินแล้ว ปันต้องโกปันต้องโก
เดี๋ยวพี่ๆเขาไม่รู้
น้องกิ่งไม่บอกเลย และอะไรเนี่ย
จะกล้วยคืออย่าง
คือเรียก เรียกแบบจากกล้วยแล้วก็ติดปากแล้วอ่ะก็เลยแบบ
จะกล้วยคืออะไรเดี๋ยวเขาไม่รู้พี่
แล้วก็แล้วก็เอ่อมีน้ำชาและพะเยนะคะและพะเยก็คือชาเย็นร้อนนั่นเองนะคะ
ใช่
เออ เรียงไม่กินอะไรใช่ไหม มากิน
ยังเลย
ก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยวดีกว่ากินกาแฟแล้วเดี๋ยวปวดท้อง
ก๋วยเตี๋ยว อืมใช่ แต่ก็จะกินอันนี้อันนึงกินก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะเดี๋ยวกลัวแบบ <gasps> หิว ก็เดี๋ยวก็จะไปแล้วนะคะโอ้โหพร้อมพร้อมเอออะไรนะเอาใจตัวเองไปเถอะ <laughs> นะคะก็ รถรออยู่แล้วแต่ว่าสาวใจลงนี่ยังไม่มาไม่รู้ว่าให้ไปรับหรือมาเองไม่รู้
หืม
ไปคำอ่ะ
ต้องไปรับมั้ง
อ่าเดินทางแล้วนะคะนี่จ้าเอน้องสาวคนสวย
มืดตึ๊บเลย
ข้างหลังมีสามคนตรงนี้คนหนึ่ง
มืดตึ๊บเลยเห็น ไม่ใช่แล้ว
แล้วก็แน่สาวใจหลงนะคะมาแล้วค่ะ เพลงมาแล้ว
ใส่ไม่ได้
ตอนนี้ถึงที่พักรถแล้วนะคะไปห้องน้ำน้องๆถึงเมืองชากนะคะ เก้าโมงยังไม่ได้มีประมาณแปดโมงครึ่งอะ มาค่ะจะไป เข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวก่อนนะคะ ก็ทีแรกจะไม่พักแล้วเนาะแต่ว่าเออเข้าห้องน้ำก่อนไงก็เลยแบบพักก็พัก ก่อน มันก็แบบเออก็มีอยู่แต่ว่า
ทำไมที่นี่หนาวกว่าบ้านเรา
ที่นี่หนาวกว่าบ้าน ที่นี่หนาวกว่าบ้านน้องกิ่งบอกว่างั้น
ใช่ที่นี่หนาว
เออเขาขายของอะไรเดี๋ยวค่อย น่าจะ <laughs> ไม่ซื้อมั้ง ดูก่อนนะคะ
ที่นี่เขาปรับปรุงอ่ะร้าน
เอานี่ต้มปลาเนี่ยอร่อย เออเขาปรับปรุงกันเยอะแล้วอะ
ตอนนี้
สามล้อมาตามตูด
ตอนนี้
แม่คือไม่ได้หลับนะคะคืออยากนอนแต่ว่ามันไม่นอนอ่ะ
เออนอนไม่ได้แต่ว่า
ปิดตาปิดตาเฉยๆอ่ะ
ถ้าไม่ ถ้าไม่ปิดตาก็อยากอ้วกอ่ะมันก็เลยปิด
เออ อยู่ข้างหลังไงน้องกิ่งอยู่ข้างหลังไงก็เลยโอ้มาแค่ใหญ่มาก กว้างมากนะคะตรงนี้ ไปค่ะ ทำธุระก่อน เออ
กิ่งออกมาถึงอะค่ะ
อ่าถึงแล้วนะคะ
อ๋อ
มาโยกับเต้ยทั้งคนกัน
มันมาเออค่ะมันมาตั้งกันน่ะ
อ๋อ อ๋อ โยโย่ อ่า โซนของกินแปลกหูแปลกตาไปมากนะ เพราะเขาปรับปรุงทำถนนเรียบ เอาอะไรไหมเอ่ย
เนาะเขาปรับปรุงก็ดีแล้วไม่เอา
อยากถามมันนะยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่ปลาส้ม
ปลาส้มก็ประมาณสามเองห้าเหรียญนี่แหละสามเหรียญห้า
เออ ห่อเล็กถ้าสามห่ออันเน้นๆชอบดูร้านโน้นอ่ะ มันไม่มีมันดูอันนี้ก่อน อันนี้ก็ได้ อันนี้ขายที่แบบ
ห่อสองเฮงว่ะค่ะ
อ๋อ เออสาม สามห่อห้าเฮงนะ อะไรเลือกอ่ะ อ่ะเลือกของ
ไม่เหมือนกันเหรอ
เพราะว่าเพราะว่าตอนกลับ ตอนกลับเราจะกลับสายไงก็เลยซื้อไปไว้
อ๋อเออคือไอเราไม่ชอบแดกนะ
เอาไปทอดอ่ะบ้านอ่ะ
ไอเราไม่ชอบแดก
อะไรอันต้องมัน <laughs> ชอบต้องมัน อ๋อต้องเออต้องมันหวานมันมัน
ดูคนซื้อของนะคะคุณสวยคนสวย
ชอบที่ทอง
เดี๋ยวปิวเดี๋ยวปิว
อันนี้แม่มัน ต้องนะ อ๋อคนนี้ ใส่นะคะให้ก็
โอเค
ร้อยกว่าบาท ร้อยเท่าไหร่ตอนนี้ไม่รู้นับเงิน
อ่าร้อย ร้อยยี่สิบห้า
ก็มี มีมีแบงค์พม่าไว้อยู่ แบงค์พม่า
ร้อยยี่สิบห้านะคะ
ไม่ใช่อะไรแบงค์พม่าที่วันนั้นที่ พี่ของคำคุณลุงของคำเขาเอานั้นไงเนี่ยหนึ่งประมาณร้อยร้อยร้อยกว่าบาท มาเขตนี้ก็จ่ายเงินพม่ากับเงินไทยได้แล้วนะคะ อ่านี่ได้แล้ว ของฝากตัวเอง
ใช่
<laughs> เพราะว่าไม่ไปไม่ไม่ได้ไปแวะกับหาสาวๆที่เชียงตุงไงก็เลยแบบเออเอาไปกินที่บ้านเองนะคะ
ของฝากตัวเอง อ่าโอเค
ไอ้เจอกัน เอาเลย สาวเต้นลง จะซื้อส้มนะคะ
เดี๋ยวค่ะ
อืมอะไรก็มี มีหมด แต่ว่าไม่เอาเอาแต่ปลาก็พอแล้วนะ เราไม่ได้ไปแวะ หาสาวๆเนาะ ก็เลย สาวสังมะม่วง
ว่าปั้นในปีโรยาละ
อ่าเขาก็จะไปเยอะอ่าเจ้ากาเจ้ากา เบาๆเจ้ารถคนขับคนรถ ตู้มานะคะ เจ้าหอมยังไม่ออกมาแล้วค่ะนางเอกนางเอก <laughs> นางเอกสาวสวย โอ้โหคนที่จะไปเชียงตุงเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นแต่รถส่วนตัว เอาเจ็บคอ ค่ะไม่มีอะไรเอาแล้วเดี๋ยวก็ ลอดไปถึงเชียงตุงเลยนะคะ ยาวกับมือยาวค่ะมือยาวค่ะ มือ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  let's go ไปต่อค่ะ ยาวๆ ไม่หยุดพักแล้วนะคะ อ่า ดูไว้ดูไว้สามตัวรอบนี้ <laughs> รอบที่แล้วเนี่ยโห โอ้เปียกเลย กลับไปเลย
วันนี้ยังมันจะเนี่ย
เออลงหลังแต่มากัน
เดี๋ยวจะหกหมดแล้ว
เข้าห้องน้ำเหรอจ๊ะน้องอ้วน
คุยโทรศัพท์
เมาเหรอ อ๋อคุยโทรศัพท์ เออ ไปค่ะเจอกัน
สาย
ถึงแล้วนะคะ ดอยเหมยอันนี้ก็เหมยอันนั้นก็เหมย <laughs> บอกเหมยมีว่านี่ แน่แน่ <laughs> น้องเอไม่มาแดดเพิ่งออกพอดีเลยอะนะคะไป ไปไปจะท้อนเดี๋ยวเห็นอยู่ข้างใน
ว้าว
ไม่เคยมา อันนี้คือไม่เคยมานะครั้งแรก ครั้งแรกที่เรามา รถรถจะออกรถจะออกไปกัน <laughs> ตั้งอันอัน
ครั้งแรกที่มาแต่อย่าตื่นเต้นเกิน
มีมีกันที่ไหนตั้งปุ่นแก
ยัง
ก็อันเบอร์นั้นนั่นนะ ตั้งปุ่นแกเหรอ
อันใครจะพูดนะ
เอ๊ะ
เออ
อ๋อ
ที่ไหนอะเจ้าล่วงล่วงอ่ะนะ
เขานะ อ๋ออันเป็นน้องอะนะ
เออ
อ๋ออันนี้นี่เป็นเพื่อนอันนี้
เพิ่นเพิ่นร้อยปีเพิ่นต่อปี
เขาตักปี
เออ
ฮัลโหลบ้านหนึ่งร้อยปี
นี่ เออ
บ้านหนึ่งร้อยปีโอ้ไปเดี๋ยวก่อนรอเจ้าของใช่ค่ะ
เดี๋ยวร้อย ร้อยไปหนึ่ง
อ๋อตั้งแต่ตั้งแต่อันดีฝรั่งเขาไม่แปลงไงอ๋ออันนี้ยุคสงครามครั้งที่สองอ่ะฝรั่งเขามา
หนึ่งปีสองปีอ่ะ เออ ร้อยไปสองสองปีอ่ะ
สร้างไว้ ร้อยแปดสองปี
สองปีอ่ะ
อ๋อ
สอง
ร้อยแปดสองปีนะคะเพราะว่าอันเนี้ย ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองมีเอ่ออะไรนะ อังกฤษเขามาสร้างไว้นะคะ ก็ก่อนที่จะเข้าเชียงตุงนะคะตอนตอนตอนตรงเนี้ย โอ้โห เอ่อไม่ออกอยู่ไหมเขียวอยู่ไหม มันไม่เห็นอ่ะ มันกระพริบกระพริบอยู่ใช่ไหม เออ
มันฟ้าฟ้าไว้
เออฟ้าฟ้านี่ออกแล้วก็ว่าคือมันแบบเพิ่งใช้ไงคะก็เลยแบบกลัวมันเสียงไม่ได้ยินนี่โอ้โหจบข่าวนะคะถ่ายเสร็จแล้วก็ไปเดี๋ยวเราไปดูกันทางนู้นเลยนะคะ เข้าสถานที่ บ้าน คนเยอะมากค่ะ อ่าหมอกไม่เห็นมี
ก็เรามาสายนี่
อ่าเดี๋ยวเราไปดูหมอกข้างล่างมันน่าจะมีที่น้ำมันอ่ะมีหมอกนะ ทางนู้นมีเด็กอ่อน เด็กอ่อน คนเยอะไม่เยอะดูเอานะคะ แต่ไม่เจอคนที่รู้จักนะคะ ไม่เจอค่ะไม่เจอคนรู้จักเด้อ กันนะคะ ขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอเก็บรูปภาพก่อนนะคะ ไป ทางวนทางนู้นต่อนะคะ กันก็ไม่เคยมา ไปกันหมดแล้วก็ไม่รู้ มันเนี่ย เออมันเป็นทางเข้าเขาอะ เขาไปไหนแล้วอะ เขาไปไหนแล้วไม่รู้นะคะ
โอ้เจ๊เจ๊ถ่ายไม่สวยเลยทำไมเจ๊ไม่เอาขาหนูแบบ ขาไม่เป็นเลยเจ๊
เนี่ย
โอ้ไม่ได้ต้องลบไม่สวยเลย เวลาถ่ายอ่ะอย่าให้สูงต้องเอียงอย่างเงี้ย
เองนิดนิด เดินผ่านมาก็เลยพูดว่าอะไรนะอ๋อเขายังอยู่นี่อ่ะ เลย นั่นวันที่สี่มา สองพันเจ็ดนะคะหนึ่งเก้าหนึ่งแปดนะคะ หนึ่งเก้าหนึ่งแปด โอ้ ไป เห็นมีบันไดลง ต้นไม้ใหญ่ ไม่มีอะไรลงไปแค่นี้อ๋อตรงนู้นก็มีบ้าน บ้านนิดนึง อ่ะถ่ายรูปก่อนก่อนอื่น นะคะ ออกไปแล้วนะคะเพราะว่าต้องไปหลายที่นะมาแค่แป๊บๆจะไปข้างล่างต่อเด้อไปที่ ที่มีหมอกเยอะๆนะคะที่มันเป็นสะพานนะอ่าสะพานน้ำนะคะไป
ถ่ายแล้วเหรอ ยังต้องถ่ายดิ
มีคนมาขายของเยอะแยะนะน้องกิ่งนะ
ใช่ค่ะเราขอถ่ายวิดีโอบอกน้องเองก่อนขาด้วย
ฮัลโหล อะไรคะ ตอนนี้อยู่เกาหลีค่ะ เฮ้ย ตอนนี้อยู่เกาหลีค่ะ
ใช่ค่ะเรา
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงกำลังจะถึง กำลังจะถึงเกาหลี
อีน้อยคงจะเป็นอี
อ่าก็ เดี๋ยวจะไปในเมืองต่ออยู่นะคะแต่ว่าตอนเนี้ย จะขึ้นรถละ ขี้ฝุ่น น่ามีชื่ออันนั้นด้วยนะคะดอยเหมย ก็จะประมาณนี้ยังไม่เก่าไม่แก่ยังแบบอยู่ได้คง
เขาปรับปรุง
แล้วเขาน่าจะทาสีเพิ่มมันนะ
น้องเอสวยไหมวันนี้ สวย
สวยค่ะน้องเอสวยค่ะบอกเลย
มองไม่ใส่แว่นเลย
น้องเอสวยค่ะ น้อง น้องเอค่ะน้องเหมย
หนูชื่อเอมากับคิงมากับ
<laughs> ไปไปต่อไปคือที่ไหนเอ่ยไปเลยค่ะ ถึงไหนแล้วคะน้องเก่ง
อยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรอะ
มีสะพานมีสะพานไม่รู้จักอ่ะแต่มีสะพานค่ะน้องเอน้องเอถึงไหนคะ
ในใจค่ะ
นางเอกอยู่ในโอ้อยู่ในใจ พี เอฟ ซี วันนี้มีนางเอกเยอะเลยนะคะเนี่ยนางเอกใต้หลง ไปค่ะ ก็น้องใหญ่มากนะคะโอ้โหแบบ
เป็นทางหน้ากันน
ไปกระถ่ายให้น้องกันนะ เนาะไป ก็ โอ้สาวอะค่ะ มันเคยมาเยอะล่ะมันก็เลยมาเยอะโอ้เขามาขายแบบของกินเอ่ยอะไรเอ่ยกว้างมากโอ้โหแบบ ไม่เชื่อว่าบนภูเขาเนี่ยจะมีหนองเนาะสูงมากขึ้นขึ้นขึ้นดอยมาแบบโอ้ยสูงมากจริงๆอะแต่ว่า มีมีน้ำด้วยเนี่ยเออมันดอยเดียวเราขึ้นมาตั้งไกลเพิ่งจะไม่สังเกตเหรอ
อันนี้อยู่บนดอยเหรอ มันนอนมัน ไม่อยากจะพูดนะมันนอน
นอนอยู่เหรอ เธอนอนอยู่เหรอ
มันนอนค่ะปลุกมันมันก็บอกรู้แล้วรู้แล้ว
อยู่ในแปลกนะคะอยู่ภูเขายังมีน้ำขังไว้อย่างเงี้ย
มันไม่แปลกนะ
เออพี่เหมือนว่าแปลกอะ
ไม่แปลก
ทำไมอะ อ๋อภูเขามันมีน้ำไหลอยู่แล้วเนาะ
เอาก็เจ๊ ฝนตกมามันก็ มันก็ลุบลุบลุบเข้ากาก็มีน้ำขังไว้นั่นน่ะ
โอ้โหดู ขอเก็บภาพ ขอเก็บภาพนิดๆก่อนเพราะว่าเพลงเขาเปิดดังมากเดี๋ยว
มันได้หลีตัวอินนะ
ดูในรูปเพิ่มเติมก็ได้เนาะ โอ้ยตายแล้วเมื่อกี้ไมค์ไม่เข้าเหรอ โอ้ยไม่รู้จะได้ยินเสียงหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยขออภัยขออภัยนะครับเพลงเสียงเพลงก็มาแล้วน่าจะไม่ได้ถ่ายเยอะแล้วนะคะเนี่ย เสียงเพลงเสียงเพลงมัน มันมีนะคะเนี่ย
เจ๊หอมยัง
อ๋อ เดี๋ยวจะสุดๆเลยเราไปถ่ายกลางน้ำเลยนะ ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน นี่นะคะถึงแล้วนะคะดอยเหมยอันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะตอนนี้ก็นั่งอยู่ที่ สะพานสะพานอะไรไม่รู้ <laughs> เขาเรียกสะพานอะไร <laughs> ตายแล้ว เราไม่เคยมานะคะเดี๋ยวก็จะไปหลายๆที่อยู่นะคะก็ติดตามกันด้วยคนเคยมาครั้งแรกพี่ๆอาจจะเห็นสาวๆเชียงตุงมากันบ่อยแล้วเนาะแต่ว่าน้องเมย์ยังไม่เคยมาไงคะสาวเมืองยองยังไม่เคยมาค่ะ มาครั้งแรกนะน้องเอเคยมายัง โอ้น้องเอก็ยังไม่เคยมานะคะ
ไม่เคยเที่ยวเชียงตุงเลย
ไม่เคยเที่ยวเชียงตุงใช่เหรอมาแต่ว่าไม่เที่ยว
เออ มามาทำพาสปอร์ตแล้วก็กลับเลย
อ๋อมาทำพาสปอร์ตก็กลับนะคะคือเชียงตุงไม่ใช่ถิ่นเรานะถ้าไม่มีเพื่อนที่เชียงตุงพาเที่ยวนี่ก็คือหมดสิทธิ์นะคะก็เที่ยวไม่เป็นเที่ยวไม่เป็นไม่มีที่เที่ยวตอนนี้ก็คนเยอะนะคะเพราะว่าวันนี้วันอะไรวันศุกร์เหรอ
วันเสาร์
โอ้ยวันเสาร์นะคะก็เลยคนเยอะอาทิตย์เหรออะไรเนี่ย <laughs> วันอาทิตย์วันหยุดนะคะก็เลยแบบคนเยอะมาก ตรงนั้น ตรงนู้นจะไม่น่าจะไม่ข้ามไปถึงน่าจะถ่ายรูปกันแถวๆนี้นะคะก็เดี๋ยว อาจจะเอาลงรูปรูปลงไว้ท้ายคลิปนะคะว่าไปชมดูชมภาพกันได้สวยๆงามๆนะคะก็เก็บภาพไว้เนาะ เก็บภาพนิดๆนๆคือสะพานเนี้ยดูนะคะถ้าแบบ ทำโทรศัพท์มือถือตกไป <laughs> อย่าได้อย่าได้หวังเลยนะอย่าได้หวังเลยนะว่าทำอะไรตกไปนี่อย่าได้หวังว่าจะได้คืนนะคะถ้ามันไม่โชคดีว่าไม่ตกแบบอ่า
ชิบหายเลยนะ แดดมันส่องมันมองไม่เห็นหน้าเป็นยังไงก็ไม่รู้
เร็วผมเอา ไม่มีหมอกนะคะวันนี้ไม่มีหมอกแล้วไม่เห็นหมอกแล้วเพราะว่า
ไม่หนาวนะคะ
ไม่หนาวแล้วดีๆแต่ลมแต่ลมแต่ลมอยากเท่เกาหลีอยากเป็นเกาหลีกัน
ไม่หนาวค่ะที่ใส่หมวกนี่คือ ที่ใส่ที่ใส่หมวกนี่คือหมวกมันมากับเสื้อถ้าไม่ใส่ก็เสียเสียดายตังค์นะซื้อมา
<laughs> อยากเป็นเกาเหลา อ๋อ มันแถมมาใช่ไหมเอามันแถมกับเสื้อใช่ไหมก็มาเขา
เสื้อไอ้สีขาวข้างใน
อ๋อเขาก็ให้เป็นแบบเกาหลีเกาหลีไงเขาก็เลยแบบแถมหมวกมาด้วยนะก็เมื่อกี้ยืมหมวกน้องน้องน้องเอ ถ่ายนะคะ
ยังออก สวยเลย
หาเข้ามาไหนเนี่ย
ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก
มั่วเลยเหอะยี่ไปแบบ ดูเบื้องหลัง ถ่ายภาพนะ เบื้องหลังถ่ายภาพนะ
อร่อยอ่ะมันไม่สวยเลยอ่ะมันไม่เห็นอ่ะ น้ำมันไม่มองไม่เห็นเลยเลย
หนึ่ง สอง
น้ำมัน
ตาจะบอดแล้ว
มันไม่เห็น
ตาแสบตาเพราะว่าแดดมันมาทางนี้ไง ช่วยค่ะช่วยค่ะ <laughs> ชมเองว่าเองเออเอง สวยมากค่ะสวยจริงๆค่ะเดี๋ยวไป
ทำไม
ตามดูใน
ทำไมมันไม่ใช่ดุกดิกดุกดิกกันเนาะ
กระต่ายดุกดิกดุกดิกดุกดิกอ่าถ่ายถ่าย TikTok ตรงนี้ไหมเต้นแล้วก็แต่ติวติว <laughs> เอาไหม
ติ๊กตอกติ๊กตอก
TikTok เอาเต้นอย่างเงี้ย <laughs> ยกซ้ายยกขวาอยู่นี่ไหม มันจะเป็นสถิติอะไรนะสถิติสถิติเอียสถิติ
สถิติ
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 <laughs> อะไรโอ้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ภาษาก็เออลิ้นพันกันหมดแล้วไม่ได้แล้ว เต้นไหมเต้นไหมน้องเอ เอาให้สวยเอาให้ทุกภาพนะเพราะว่าไม่เคยมามาครั้งแรกเดี๋ยวจัดเต็มไงเอาลงเฟซแบบให้เขารำคาญเลยนะดอกซากุระยังไม่ได้ถ่ายดอกซากุระนู่นยังไม่ได้ถ่ายนะคะ ไม่รู้มันมีตรงไหน มีแค่แถวๆนี้เองเหรอทำไมน้อยจังเลยเห็นเขาถ่ายทำไมเป็นแถว
ตะบน
อ๋อแล้วเดี๋ยวไปอยู่มั่งเดี๋ยวไปอยู่มั่งก็ว่าไม่เคยมานะคะมาครั้งแรกก็อย่างเงี้ยค่ะ ไอ้ยะ ปิดกันปิดกันเดี๋ยวเราไปดูซากุระดีกว่า นะคะไปป้ายต่อไปนะคะก็จะไปหาดอกเหมยนะคะตอนนี้คือพี่เขยเขารอแล้วต้องไปนะคะ เพราะว่าเรามาไปกลับเนาะตอนนี้ก็บอกจะเที่ยงแล้วนะคะตอนนี้ตอนนี้คือเกาหลีค่ะเป็นเกาหลีสักวันนะคะเพราะว่าเรามาเมืองเกาหลีนะเพราะว่ามันมีอ่าซากุระซากุระนั่นเองนะคะต่างคนก็ขึ้นรถกันหมดแล้วนี่นะคะ อ่ะ อ่าเป็นเกาหลีสักวันนี่นะคะ ขึ้นรถ เกาหลีมาแล้วเป็นไง <laughs> หมวกกันไปไกลเลย ตายแล้วหมดลูกเออ
เออไม่เอาที่สุดท้ายเอาก็ลงมา
เออมีซากุระมีซากุระนะคะติดตามรอดูเป็นไงคะสาวๆได้รูปภาพเยอะไหมจ๊ะ
ไม่ได้เลยสักรูปนอกจากที่พี่ออมถ่ายให้
เออ เอ้ยไม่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 น้องกิ่งคือเป็นช่างภาพอย่างเดียว <laughs> เป็นช่างภาพนะคะโอ้โห
พี่น้อยถ่ายให้แต่มันไม่มอง
โอ้ตรงนู้นอะเป็นกลุ่มอะเราไม่ได้ถ่ายเลยอะ
มันถ่ายให้หนูเนี่ยไม่อยากจะพูดพี่กินถ่ายให้หนูหน้าหนูเป็นเนี้ย
ไม่ไม่ได้ถ่าย โอ้โห
ก็กล้องไม่ดีแล้วโทรศัพท์มึงก็สึก
เสียงเสียงเสียง
โทรศัพท์เจ๊หอม
ถ่ายเลยจ้าว่ากล่อง
โทรศัพท์เจ๊หอมนะไม่มีสักรูปเลยที่ดีอ่ะหน้า
กล่องมาสิง่ายเลยเนี่ย
บอส
เป็นเนี้ย
บอส
พี่
เออถ้าจอมเอากล้องมาเนี่ยสวย
บอส
เนี่ย
เพราะว่าถ่ายจากมือถือนี่โอ้โหบางทีก็ไม่สวยอย่างเงี้ยถ่ายจากกล้องมันจะชัดมากจะสวยมากอะโอ้โหเสียดายนะคะไม่มียังไม่มีกล้องนะคะ สถานที่ตรงนี้ก็จะเป็น ดอกซากุระ กับ มีวัดนะคะ ซากุระทำไมไม่ค่อยมีแล้วมีตั้งในคุณเออหันในคุณนี่ เออถึงอีกสถานที่หนึ่งแล้วลงลงลงค่ะเตรียมตัวลงค่ะ เป็นจึ้งค่ะมาจากข้างแรงเด้อเสือเป็นจึ้งสนุกสนุกสาวแต่ลงว่าสนุกอ่ะนะคะเอากระถ่ายดีซากุระจำกันในยาวบนน่ะซากุระนู่นซากุระ เดี๋ยวพาไปดูซากุระให้ใกล้ๆนะ นี่นะคะอยากเห็นไหมคะซากุระนี่ค่ะ เมืองญี่ปุ่นแล้วนะคะตอนนี้ถึงเมืองญี่ปุ่นแล้ว <laughs> ถึงเมืองญี่ปุ่นแล้วนี่นะคะญี่ปุ่นแต่หน้าเกาหลีแต่ดอกไม้เป็นญี่ปุ่นนะคะเออ คนก็เยอะเหมือนกันนะคะข้าง ข้างในคนเยอะมาก อ่าสาวๆเขา เขาถ่ายภาพกันนะคะ เก็บรูปภาพสักแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้ก็ถึงจุดที่ซากุระนะคะ ก็ ละอ่าตามต่อเรา อี พี หน้านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปถ่ายในซากุระไปให้ดูซากุระ อ่ามากับสาวเชียงตุงเบื่อแล้วก็ดูสาวอ่าทักษิเหล็กกับเมืองยองไปนะคะ แล้วก็สาวไตหลงไปนะคะ ยาวๆค่ะ คุณอ่าดูอ่าดูจากที่สาวสาวเชียงตุงมากันก็เบื่อแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้หน้าเปลี่ยนนะคะ ไม่ต้องเบื่อนะคะ ดูเลยๆยาวๆไปนะคะ เดี๋ยวไปเจอเรา อี พี หน้าที่ อ่าที่อันนี้นะคะ ไปถ่ายในสุกุระข้างในแล้วก็จะไปขั้นด้านล่างจะไปกินข้าวในเมืองด้วยนะคะ ไปค่ะตามเราตามต่อนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องเหมยด้วยนะคะ ก็ไม่เคยมานานๆมาทีหรือว่า มาที่นี่ครั้งแรกนะตั้งแต่ตั้งแต่ อันนั้นนะคะ ครั้งแรกเลยนะคะ ครั้งแรกในชีวิต แต่ว่าในวัดอะไรเงี้ยจะไม่ขอไปแล้วเพราะว่าไม่มีเวลาขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าต้องรีบไปรีบกลับอ้อเจอเพื่อนอย่าห้าม อย่าห้าม เฮ้ย แต่แล้วจะปิดคลิปนี้เดี๋ยวจะให้ดูเพื่อนนะ เขาโคนะ เออก็ว่านี่อ่าเจ้าเอ๋นี่นะคะ
มันก็งามค่ะในมาไทยนะ
เดี๋ยว ไป นี่นะเพื่อนมึงยอง ก็คุยกันอยู่ว่าจะมาเจอกันตรงนี้ แต่ก็นึกว่าจะไม่มาแต่ก็มาจริงๆเนี่ย
อ๋อลูกเอามาเจ้าเลยกัน
วันนี้เขาทำ เนี่ยลูกตัวนั้นมามา
แถว
เอาตัวนั้นมามากับตัวใหญ่
เจ็ดแปดโมงอ่ะมาออก
มากับ
น้อย
มาออก
ตัวลงเลย
อยู่ในรถ
เด้งมา
อ๋อ มากันกี่ก็
อย่าถ่ายกูเยอะเลยโคตรโซมเลยจะบอกอ้วกตลอดทาง
โอ้ เมื่อก่อนนางสวยแล้วก็
อ้วกตลอดทาง
เมื่อก่อนนางสวยโอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่เอ่อดอกซากุระด้านในนะคะ ไปแล้วนะบ๊ายบายค่ะ
มากันอย่าง
Love, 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 love.